หน้าฝนท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้ ปลูกได้เลยครับ มี ปุ๋ยหมักปุ๋ยน้ำหมักได้อย่างดีครับ ปลูกแฟงท่านผู้ชมกันครับปลูกไปเมื่อเช้านี้เองครับ ฝนตกนี้ ต้องรีบปลูกท่านผู้ชมนะฮะ ที่รั้วนี่ก็ปลูกได้นี่ฟักทองนี่ ช่วงนี้ ปลูกได้เลยครับนี่ปลูกเมื่อเช้านี่ แฟงครับปลูกที่ริมรั้วนะฮะได้เลยเลย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือช่องjumpolเกษตรยุคใหม่พาท่านผู้ชมมาดู การปลูก ฝรั่งกิมจูครับง่ายๆครับซื้อพันธุ์มาก็คุณรู้ปลูกได้เลยครับ เป็นผลไม้ที่ปลูกง่ายแล้วก็ขายง่ายท่านผู้ชมครับฝรั่งกิมจูนะฮะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาไปปลูกดูเอาไปทานก็ได้นะครับ กินผลไม้ก็ทำให้ มีแคลเซียมนะครับมีแคลเซียมทำให้ ร่างกาย แข็งแรงสมบูรณ์ครับพิกัดครับบ้านแก้งสนามนางตำบลโนนสำราญ อำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมาครับท่านผู้ชมครับคลิปมันนำพาท่านผู้ชมมา ดูที่กิมจูครับ ปลูกง่ายขายง่ายรายได้ดีท่านผู้ชมครับนะฮะปลูกผสมผสานได้ครับอันนี้ สามต้นร้อยนะครับไม่ยากท่านผู้ชมครับก็ ขุดหลุมได้เลยครับ กี่ข้างล่างขึ้นขึ้นข้างบนนะท่านผู้ชมครับ นี่ ข้างล่างขึ้นข้างบนครับ เราออกนะท่านผู้ชมไม่ยากนะมันก็มี ปุ๋ยมะพร้าวนะฮะของมัน นี่ นี่นะไม่ยากคุณรู้ไหมแล้วก็ ง่ายครับนะฮะปลูกง่าย ขายง่ายครับฝรั่งกิมจูกรอบหวาน ปลูกกินเองหรือว่าปลูกไว้ขาย ก็ได้นะฮะ เก็บมาหน่อย ผักผลไม้ทุกชนิดแล้วนะ ท่านผู้ชมครับเนี่ยเห็นนะ ง่ายครับนะพันธุ์มันนี่ก็ สามต้นหนึ่งร้อยบาทนะครับ สวน พันธุ์ผักพันธุ์ผลไม้ ในอำเภอในจังหวัดมีทุกที่เลยครับ ปลูกได้เลยครับปลูกผสมผสานได้นะครับช่วงนี้ไม่ต้อง รดน้ำครับเพราะว่า ฝนตกประจำครับ ปลูกง่ายครับ ฝรั่งกิมจูครับลูกใหญ่ครับ หวานกรอบนะครับเนี่ย รดน้ำประจำใส่ปุ๋ยบ้างก็อุดมสมบูรณ์ครับ ผู้ชมครับเนี่ย ครับ ก็ต้องบังคับให้เขาออกนะท่านผู้ชมครับแบบผลไม้ครับ ปลูกผสมผสานได้นะครับนี่ครับ กล้วยครับ สา ท่านผู้ชมก็ได้ดูวิธีการปลูกฝรั่งกิมจูผู้ชมครับปลูกง่ายๆครับฝรั่งกิมจูครับ อ่าเดี๋ยวนี้ก็ราคาสามต้นร้อยบาทนะครับ ซื้อได้ที่ สวนพันธุ์ผัก พันธุ์ผลไม้ครับอยู่ข้างถนนนะฮะ ตามอำเภอหรือว่า จังหวัดต่างๆมีทุกที่นะครับ ปลูกง่ายครับ ปีกว่าก็ได้ทานได้ขายแล้วนะครับ ก็ลองไป ปลูกดูท่านผู้ชมครับเอาไว้ทานกินเองหรือขายก็ได้ครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ชมคนใกล้ชิดคนติดตาม เพื่อนสนิทมิตรสหาย ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ เขียวเสวยลูกใหญ่นะท่านผู้ชมครับหวานมัน ปูพอได้กินเนาะ <laughs> เป็นคนบ้านไหนครับเนี่ย โอ้ในบ้านน้ำโดนนะท่านผู้ชม